เลื่อยยนต์ตัวใหม่ ดุดัน แรงม้าเต็ม เราภูมิใจนำเสนอเลื่อยยนต์ Atrracker ตัวนี้ แม่เหล็กจานไฟทนความร้อนขนาดใหญ่ คอยไฟตัวใหญ่คาบูที่เสถียรกว่ารุ่นอื่นๆทั่วไป จึงทำให้การเลื่อยไม้ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น สามารถเอียงเครื่องตัดได้ สามร้อยหกสิบ องศา โดยที่เครื่องยังสามารถทำงานต่อได้ ความแรงเทียบเท่า สี่ แรงม้าเต็ม รับประกันว่าแรงกระชากใจแน่นอน แหวนลูกสูบ สอง ตัว ก้านสูบชุบแข็ง เพื่อทนความร้อนสูง และลดอาการสึกหรอของเลื่อยยนต์ ยังมีแผ่นกั้นรูไอเสีย เพื่อลดเสียงจากเครื่องยนต์ได้ โครงผลิตจากอลูมิเนียมแท้ แข็งแรง ลานสตาร์ทที่สตาร์ทง่ายสุดๆ ผู้หญิงก็สามารถสตาร์ทได้ และเลื่อยยนต์ยังรองรับบาร์ได้ถึง ยี่สิบสอง นิ้ว ลุยงานที่หนักหน่วงได้ดี ใช้งานได้ยาวๆ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox เลยครับ